พระกายของพระคริสต์แบ่งเป็นสองค่ายด้วยกัน ค่ายหนึ่งก็เชื่อในเรื่องพระคุณอย่างเร่าร้อน อีกค่ายหนึ่งก็เชื่อในความเชื่ออย่างเร่าร้อน แล้วทั้งสองค่ายนี้ก็เป็นปฏิปักษ์กัน พระเจ้าแอนดรูแบ่งปันบอกว่าเขาเองเนี่ยเป็นครูสอนเรื่องพระคุณ ดังนั้นเขาก็จะถูกค่ายความเชื่อเนี่ยตำหนิ เวลาเขาสอนเรื่องพระคุณเขาก็จะสอนบอกว่าพระเจ้าได้ทำอะไรแล้วบ้างเพื่อเรา นั้นเนี่ยคนที่อยู่ค่ายความเชื่อก็บอกว่าเขาเนี่ยเน้นพระคุณมากเกินไป ทำให้คนเนี่ยเลยไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะใช้พึ่งพระคุณเอา แต่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่แค่ครูสอนเรื่องพระคุณนะ เขาเป็นครูสอนเรื่องความเชื่อด้วย เขาก็จะเน้นเรื่องความรับผิดชอบของเราที่จะต้องตอบสนองต่อสิ่งที่พระเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วเพื่อเรานั้น เราต้องใช้ความเชื่อตอบสนองมารับมาเอา อันนี้ก็จะถูกค่ายพระคุณต่อว่าเอาอีกว่าเนี่ยเป็นเน้นเอาเรื่องการงานมากเกินไปว่าเราต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ ทั้งที่พระเจ้าเตรียมทุกอย่างไว้ให้หมดแล้ว จริงๆแล้วทั้งสองอย่างนี้ต้องไปด้วยกัน การที่เป็นเน้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นสิ่งที่อันตราย การจดจ่ออยู่กับด้านใดด้านหนึ่งเกินไป จะก่อให้เกิดความเข้าใจที่ผิด ต่อให้เกิดหลักข้อเชื่อที่ผิดได้ คนที่อยู่ค่ายพระคุณก็ไม่ค่อยชอบการสอนเรื่องความเชื่อนะเพราะว่าเขามองว่าการที่เราสอนเรื่องความเชื่อว่าเราจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตอบสนองสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้นั้นทำให้พระคุณของพระเจ้านั้นดูไม่ศักดิ์สิทธิ์ คนที่อยู่ค่ายพระคุณจะสอนบอกว่าชีวิตคริสเตียนทั้งหมดของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับพระคุณพระเจ้า เราไม่ต้องทำอะไรเลย อะไรจะเกิดก็เกิดเพราะเราอยู่ด้วยพระคุณพระเจ้า มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ไม่ได้มีผลอะไร และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมพระคุณโดยตัวมันเองสามารถฆ่าคุณได้ ขณะเดียวกันค่ายความเชื่อ ก็จะไม่ค่อยชอบฟังเรื่องพระคุณพระเจ้านัก เพราะว่าเขาเนี่ยมักจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เขาต้องทำ เนี่ยนะ เราจะต้องเสริมสร้างตัวเราเองในความเชื่อต้องพูดพระวจนะทุกวันนะเขาจะสอนเรื่องว่าความเชื่อทำอะไรให้เราได้บ้าง ถ้าเรามีความเชื่ออะไรจะเกิด ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับคนที่เชื่อ ครูสอนเรื่องความเชื่อก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องพระคุณพระเจ้ามากนัก เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้คนเนี่ยไม่ทำอะไรเลย อยู่เฉยๆแล้วก็รอพระคุณพระเจ้าให้มาโปรดเขา นั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเน้นเรื่องสิ่งที่พระเจ้าทำสักเท่าใดนัก เขาอยากให้คนมีแรงจูงใจ มีแรงผลักดันในการที่จะทำสิ่งต่างๆเพื่อพระเจ้า เขาจะสอนว่าความเชื่อมันสำคัญ เราต้องใช้ความเชื่อ เราต้องลงมือทำ เราต้องพูด คุณจะเหนื่อย ถ้าคุณเป็นเน้นเรื่องความเชื่ออย่างเดียว เพราะความเชื่อโดยตัวมันเองแล้ว มันฆ่าคุณได้เหมือนกัน นี่เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง เพราะว่าความเชื่อที่ผิดๆในเรื่องพระคุณและความเชื่อเนี่ยจะทำให้เราพลาดสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมเอาไว้ ความเชื่อที่ผิดๆทั้งหลายมาจากไหน มาจากการที่เป็นเน้นพระคัมภีร์ข้อใดข้อหนึ่ง โดยที่ไม่ได้มองพระคัมภีร์ทั้งหมดว่ามีข้ออื่นอีกนะ ว่ามีองค์รวม จริงๆแล้วพระคัมภีร์เป็นความสมบูรณ์นะคะถ้าคุณยังรู้สึกว่ามันขัดกันเป็นเพราะคุณยังขาดความเข้าใจ ถ้าคุณมีความเข้าใจคุณจะรู้ว่าพระคัมภีร์เป็นองค์รวมทุกอย่างสนับสนุนกันและกัน แต่ถ้าเราจะเอาพระคัมภีร์แค่ข้อเดียวความจริงแค่ด้านเดียวแล้วก็มายกมาเป็นความจริงหนึ่งเดียวเท่านั้นไม่ว่าจะโดยไม่รู้หรือจงใจก็ตาม ในที่สุดมันจะกลายเป็นคำสอนที่ผิดดังนั้นเมื่อเราจะรับพระวจนะพระเจ้าต้องสมดุลเพราะว่าพระวจนะทุกคำของพระเจ้าเข้ากันสอดประสานกันอย่างลงตัวมากๆเลยค่ะเมื่อเราเข้าใจอย่างถูกต้องทั้งความเชื่อและพระคุณจะเสริมสร้างกัน พระคัมภีร์บอกในข้อที่8ว่าเรารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อไม่ใช่โดยพระคุณอย่างเดียวและไม่ใช่เพราะความเชื่ออย่างเดียว เรารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ ต้องใช้ทั้งสองอย่าง พระคุณคืออะไรก็มีคนพยายามจะให้ความหมายของคำว่าพระคุณเยอะแยะจริงแล้วพระคุณเนี่ยมีหลายด้านหลายมุมมอง ใน1เปโตรบทที่4ข้อ10พูดบอกว่าพระคุณต่างๆของพระเจ้า ก็คือมีพระคุณต่างๆไม่ใช่พระคุณด้านเดียว มีพระคุณหลายมุมมอง ดังนั้นเราสามารถให้คำจำกัดความของพระคุณได้หลายด้านด้วยกัน คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะบอกว่าพระคุณของพระเจ้าคือความโปรดปรานที่เราไม่คู่ควรหรือการช่วยเหลือที่เราไม่คู่ควรนั่นก็จริงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์นะการให้ความหมายคำว่าพระคุณแบบนั้น เพราะว่าการให้ความหมายพระคุณเพียงเท่านั้นจดจ่ออยู่กับแค่ว่าพระคุณเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถทำสิ่งใดเพื่อแลกมาได้ ไม่ใช่คำว่าของประทานคือของขวัญพระคุณเป็นของขวัญไม่ได้ทำอะไรที่คู่ควรไม่ได้จ่ายไม่ได้ลงแรงถ้ามันต้องมีการลงแรงสักนิดเพื่อได้พระคุณมาก็ไม่ใช่พระคุณเลยพระคุณคือความโปรดปรานคือความช่วยเหลือที่เราไม่ได้ต้องทำอะไรเพื่อจะคู่ควรสมควรได้รับมัน เราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งดีๆเยอะเพื่อจะรับพระคุณ ถ้าพระคุณเป็นสิ่งที่แลกมาได้นั่นก็ไม่ใช่พระคุณถ้าพระคุณเป็นสิ่งที่เราต้องลงแรงแล้วมาอ้างได้ว่าฉันคู่ควรนะนั่นก็ไม่ใช่พระคุณ ดังนั้นอีกด้านหนึ่งของพระคุณที่สำคัญที่จะต้องรู้ก็คือพระคุณคือบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าทำเพื่อคุณโดยที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลยหมายว่าคุณไม่ได้มีส่วนใดๆในการจัดเตรียมพระคุณนั้นเลยพระคุณคือสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้คุณทำไว้ให้คุณโดยพระคุณพระเจ้าพระเยซูได้เสด็จมาตายเพื่อความบาปของมนุษย์ทั้งโลกพระองค์ไม่ได้รอให้คุณเกิดมาก่อน พระคุณนี้สำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเกิดมาหรือไม่เกิดมาก็มีพระคุณนี้เตรียมไว้ให้มีความรอดนี้เตรียมไว้ให้พระเยซูมาสิ้นพระชนม์เพื่อทุกคนพระคุณคือสิ่งที่พระเจ้าทำโดยที่เราไม่ได้มีส่วนใดๆพระเจ้าได้ทำกิจแห่งการไถ่แห่งความรอดก่อนที่เราจะเกิดมาในโลกนี้พระองค์ได้กำหนดไว้แล้วว่าพระองค์จะส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนก่อนที่พระองค์สร้างโลกนี้สิ ทุกอย่างที่พระเจ้าเตรียมไว้ก่อนที่โลกนี้จะมีนั่นคือพระคุณ ก่อนที่เราจะเกิดมานั่นคือพระคุณ แต่หลายครั้งคริสเตียนมารับพระคุณพระเจ้าตอนยังเป็นคนบาป แต่พอมาเป็นคนชอบธรรมแล้ว คิดว่าต้องแลกต้องทำอะไรเพื่อจะได้พระคุณไม่ค่ะ พระคุณเตรียมไว้ให้คุณก่อนที่คุณจะเกิดมา ก่อนที่คุณจะมาเชื่อพระเยซู ก่อนที่ใครจะทำบาปพระเจ้าได้กำหนดไว้แล้ว ว่าจะส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มา ดังนั้นการไถ่ อยู่ในหัวใจของพระเจ้านานแสนนานมาแล้ว ก่อนที่เราจะเกิดมา พระคุณของพระเจ้าได้จัดเตรียมความรอดไว้ให้กับเราก่อนที่เราจะต้องการความรอดนั้นเสียอีก พระเยซูได้สิ้นพระชนแทนเรา 2,000 ปีมาแล้ว ก่อนที่เราจะเกิดมา ดังนั้นอย่าถามว่าพระองค์อยากให้เรารอดไหม พระองค์เตรียมไว้ให้ก่อนที่เราจะเกิดมาสิค่ะ พระองค์อยากให้เขารอดไหมพระองค์เตรียมไว้ก่อนที่ทุกคนจะเกิดมาสิอีก พระองค์ต้องการให้ทุกคนรอดค่ะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเกิดมาก่อนที่เราจะทำอะไรใด ๆ ดี มีคุณค่า พระองค์ได้เตรียมไว้แล้ว ต่อให้คุณใช้ชีวิตที่เกลียดพระเจ้า ปฏิเสธพระองค์พระองค์ก็เตรียมพระคุณไว้แล้ว พระเจ้าเตรียมพระคุณไว้แล้วสำหรับทุกคนค่ะ เป็นความช่วยเหลือที่เราไม่คู่ควร หรือสมควรที่จะได้ด้วยการประพฤติของเราเอง ไม่มีใครประพฤติตนได้คู่ควรที่จะรับพระคุณพระเจ้าค่ะ พระคุณเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้ เพราะพระองค์ดี เพราะพระองค์รักเรา และพระองค์บอกให้มารับพระคุณ นอกจากนั้นพระคุณนี้ก็สม่ำเสมอนะคะ เนื่องจากมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลงานของมนุษย์ แล้วก็เตรียมไว้ก่อนที่มนุษย์จะเกิดมาเสียอีก ก่อนที่เขาจะทำสิ่งดีใด ๆ ได้ ก่อนที่เขาจะทำกิจที่เกิดประโยชน์ พระเจ้าโดยทางพระคุณได้สำแดงความรักของพระองค์กับทุกคน พระคุณของพระเจ้าสำแดงไม่ใช่แต่เฉพาะคริสเตียนนะคะ พระคุณพระเจ้าเตรียมไว้สำหรับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนด้วย พระคุณของพระเจ้ามีให้กับคนที่รักพระเจ้า และคนที่เกลียดพระเจ้า ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้ารักทุกคน ในติตัสบทที่2ข้อ11บอกว่า เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าที่นำไปถึงความรอดได้ปรากฏแก่คนทั้งปวงแล้ว พระคุณมีให้สำหรับทุกคนค่ะ พระคุณยังรวมถึงทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ทำในการสิ้นพระชนในการไถ่บาปให้กับเรา พระคัมภีร์ได้บอกว่า พระคุณนั้นได้ปรากฏแก่มนุษย์ทุกคน ไม่ใช่เฉพาะคนที่รับพระคุณนั้น หรือคนที่จะรับพระคุณนั้น มีคนที่มารับพระคุณ และมีคนที่ยังไม่มารับพระคุณ แต่พระคุณก็จัดเตรียมไว้ให้สำหรับทุกคน ไม่ใช่เฉพาะคนที่จะมาเอา ถึงเขาไม่มาเอา พระคุณนั้นก็ยังรอเขาอยู่ ดังนั้นพระคุณจึงเป็นสิ่งที่เหมือนกันหมดสำหรับมนุษย์ทุกคน พระคุณพระเจ้าที่มีไปยังฮิตเลอร์ ก็เหมือนกันกับพระคุณพระเจ้าที่มีมาถึงเรา แต่เท่าที่เรารู้ฮิตเลอร์ไม่ได้รับพระคุณนั้นเขาอาจจะรับก็ได้ก่อนตาย มีพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ แต่เท่าที่เรารู้ เขาก็จากโลกนี้ไปโดยที่ไม่ได้รับพระคุณพระเจ้า พระคุณของพระองค์ไม่เคยเจือจางไปเพราะการประพฤติของมนุษย์นะคะ แต่ พระคุณพระเจ้าโดยตัวเองแล้วไม่ได้ทำให้ใครรอดนะคะ พระคุณพระเจ้าโดยตัวเองแล้วไม่ได้ทำให้ใครหายดีค่ะ พระคุณพระเจ้าโดยตัวเองแล้วไม่ได้ทำให้ใครได้รับพระพร พระคุณพระเจ้าไม่ได้ทำอะไรได้เลยโดยตัวมันเอง เป็นสิ่งที่เตรียมเอาไว้แล้วมีฤทธิเดชมีการเลี้ยงดูมีปัญญามีทุกอย่างที่ดีที่มนุษย์ต้องการในโลกนี้ พระเจ้าเตรียมไว้แล้วโดยพระคุณแต่ ถึงแม้เตรียมความมั่งคั่งไว้ให้แต่โดยพระคุณเองโดยตัวเองไม่ได้ทำให้ใครมั่งคั่งเตรียมการหายโรคไว้ให้ก็ไม่ได้ทำให้การหายโรคโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราเข้ามารับพระคุณผสมมันด้วยความเชื่อ ฤทธิเดชของพระเจ้าจะถูกปลดปล่อยและทำให้ความรอดที่พระองค์จัดเตรียมไว้นั้นมาเป็นจริงในชีวิตเรา บางคนบอกอยู่โดยพระคุณอยู่โดยพระคุณคุณอาจจะอยู่โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยในชีวิตคุณ เพราะพระคุณโดยตัวมันเองไม่ได้มาปรากฏเป็นจริงในชีวิตใครโดยอัตโนมัติค่ะ ของดีไม่ได้มาปรากฏโดยอัตโนมัติค่ะคุณต้องเข้ามารับด้วยความเชื่อ ทำไมข่าวประเสริฐถึงสำคัญเหลือเกินเพราะกำลังประกาศพระคุณพระเจ้า ข่าวประเสริฐนั้นมีความเชื่ออยู่ในนั้นด้วยเมื่อคนได้ยินข่าวประเสริฐเขาสามารถมีความเชื่อและมารับพระคุณพระเจ้าได้ ดังนั้นความเชื่อก็คือการที่เราตอบสนองในด้านดีนะคะต่อพระคุณที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้สำหรับเราของดีที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้สำหรับเรา ความเชื่อไม่ใช่การทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้พระเจ้าเคลื่อนเพื่อให้พระเจ้ากระทำกิจนะคะ การศึกษาพระคัมภีร์การพูดพระวจนะกล่าวถ้อยแถลงความเชื่อการทำตัวประพฤติตนในทางของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะนี่คือกระบวนการของความเชื่อแต่โดยตัวมันเองแล้วมันไม่ใช่ความเชื่อ เพราะว่าการกระทำสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เปลี่ยนพระเจ้าหรือทำให้พระเจ้าต้องทำอะไรเพื่อคุณแต่บางคนมักจะเข้าใจว่าความเชื่อเราจะเคลื่อนพระเจ้าเราต้องเชื่อเราต้องแสดงออกเราต้องพูดเราต้องถวายเราต้องไปประกาศเราต้องแสดงออกถึงความเชื่อของเราโห่ร้องยินดีอย่างโน้นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพระเจ้าก็จะปรากฏจะสำแดงพระองค์เอง พระเจ้าทำทุกอย่างเสร็จแล้วค่ะเหลือแค่คุณเข้ามารับสิ่งเหล่านั้นแค่เป็นการตอบสนองต่อสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้แล้วที่อยู่ในพระวจนะของพระองค์ความเชื่อไม่ได้เคลื่อนพระเจ้าความเชื่อไม่ได้ทำให้พระเจ้าทำอะไรเลยเพราะพระองค์ทำเสร็จแล้ว เหตุผลหนึ่งที่คนจำนวนมากไม่ได้รับสิ่งใดจากพระเจ้าเลยเพราะเขาคิดว่าความเชื่อคือสิ่งที่พระเจ้าตอบสนองต่อสิ่งที่เขาทำ ถ้าเขาทำแบบนี้พระเจ้าจะประทานสิ่งนั้นให้ ถ้าเขาทำแบบนี้พระเจ้าจะตอบสนองแบบนั้น มันไม่ใช่เลยค่ะถ้าพระเจ้าไม่ได้จัดเตรียมไว้ด้วยพระคุณอยู่แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ค่ะต่อให้คุณอ่านพระคัมภีร์เยอะขนาดไหนถวายเยอะขนาดไหนโห่ร้องยินดีกระโดดโลดเต้นจนขาหักก็ไม่ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงอะไรถ้าพระเจ้าไม่ได้จัดเตรียมสิ่งสารพัดไว้ให้แล้วโดยพระคุณของพระองค์การใช้ชีวิตคิดว่าความเชื่อคือการพยายามให้พระเจ้าทำอะไรบางอย่างนั้นจะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องมีผลงาน บางคนถึงรู้สึกว่าถ้าเขาไม่มาโบสถ์เขาไม่มีผลงาน พระเจ้าคงไม่อวยพรเขาหรอก พระองค์เตรียมการอวยพรไว้ก่อนที่คุณจะเกิดมาสิค่ะ มารก็จะหลอกให้เรารู้สึกผิด ว่าเรายังไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย ไม่ได้ทำอย่างนี้เลย หรือทำทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผลงานไม่ค่อยมี พระเจ้าอาจจะหดมือ ถ้าคุณยังคิดว่าความเชื่อของคุณสามารถแลกพระพรพระเจ้าได้ นั่นไม่ใช่ความเชื่อแท้อย่างที่พระคัมภีร์สอนนะคะ ความเชื่อแบบนั้นทำให้คุณเหนื่อย คุณอาจจะทำได้ชั่วคราว ไม่มีใครมีผลงานน่าประทับใจพอ ที่พระเจ้าเลยต้องทำอะไรพิเศษเพื่อเขา ความเชื่อไม่ได้ทำให้พระเจ้าเคลื่อน พระองค์ไม่จำเป็นต้องเคลื่อน เพราะพระองค์ทำทุกอย่างแล้ว ความเชื่อไม่ใช่สิ่งที่คุณทำเพื่อให้พระเจ้าทำบางอย่าง เพราะคนมักจะคิดว่าความเชื่อคือสิ่งที่ฉันทำเพื่อให้พระเจ้าทำบางอย่าง อยากให้ลูกหายเหรอ มานมัสการพระเจ้าสิ เดี๋ยวลูกหาย ไม่มีใครทำดีจนคู่ควรที่จะได้สิ่งที่ดีหรอกค่ะ เพราะมาตรฐานพระเจ้าสูงมาก ต้องมารับโดยทางความเชื่อในพระคุณพระเจ้าเท่านั้น พระคัมภีร์เรียกสิ่งที่คนส่วนใหญ่เรียกว่าความเชื่อเนี่ยว่าศาสนาค่ะ ศาสนาคือการพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อจะแลกกับพระพรพระเจ้า ศาสนาคริสต์ก็เหมือนกัน ถ้าคุณอยู่แค่เพียงในศาสนาคริสต์ คุณก็จะพยายามใช้ความเชื่อ ความเชื่อทำได้ทุกอย่าง ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับคนที่เชื่อ พระเจ้าพอใจคนที่เชื่อ มันจะกลายเป็นการเชื่อแบบผิดๆไป เพราะเขาจะพยายามทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้พระเจ้าเคลื่อน จริงๆแล้วนั่นคือชีวิตของเนื้อหนังนะคะ ดูเหมือนชีวิตความเชื่อ ดูเหมือนชีวิตวิญญาณ แต่นั่นคือเนื้อหนัง ดังนั้นอย่าอยู่ในศาสนาคริสต์ค่ะ แต่เข้ามาอยู่ในพระคริสต์ การที่เราอยู่ในศาสนาคริสต์ เราก็จะพยายามทำ อ่านพระคัมภีร์ อธิษฐาน มาโบสถ์ พูดพระวจนะ ตื่นขึ้นมาทำตัวหายดีนะ กระโดดโลดเต้น เอายาทิ้งไปเพราะคุณเชื่อว่าคุณหายแล้ว สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดไม่ได้ทำให้คุณหายนะคะ เพราะคุณหายไปแล้วอ่ะ ก่อนที่คุณจะเกิดมาซะอีก ที่เราทำสิ่งเหล่านี้ เพราะเรารักพระเจ้า เราตอบสนองด้วยความเชื่อต่อพระองค์ ในสิ่งที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้หมดแล้ว แต่การอยู่ด้วยการประพฤติแบบนั้น จริงๆแล้วจะหยุดพระคุณพระเจ้า ทำให้พระคุณนั้นไม่สามารถมาถึงชีวิตคุณได้ เพราะคุณพยายามจะแลก จะซื้อพระคุณนั้น สิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ทั้งหมดจะไม่สามารถมาปรากฏได้ในโลกนี้ ถ้าคุณต้องทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อแลกมันมา เพราะพระเจ้าจะไม่ยอมถูกใครบังคับทั้งสิ้น พระเจ้าไม่บังคับใคร พระคุณพระองค์มีไว้ ใครจะมารับก็มารับ พระองค์ไม่เคยบังคับใคร ขณะเดียวกันก็ไม่มีใครมาบังคับพระองค์ได้เหมือนกัน ทุกอย่างถ้าคุณจะมารับจากพระเจ้าได้ต้องมารับโดยพระคุณทางความเชื่อ พระเจ้าต้องเตรียมไว้ให้แล้วเท่านั้น และคุณโดยความเชื่อเข้ามาเอา แต่ถ้าคุณจะมาใช้วิธีดราม่า วิงวอนร้องขอ สร้างผลงาน ไม่มีใครบังคับให้พระองค์ทำอะไรได้ทั้งสิ้น นี่คือเหตุผลที่เรายังเห็นชีวิตคนยังมีความทุกข์ เพราะเขาไม่มารับพระคุณพระเจ้า แต่เขาพยายามจะให้พระเจ้าประทานพระคุณให้โดยทางอื่น ไม่ใช่โดยทางความเชื่อนะ โดยทางอื่นโดยทางผลงานของฉัน ความเชื่อจริงๆแล้วก็คือการตอบสนองในทางที่ดีการรับสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมมาให้เราแล้วโดยพระคุณพระองค์ ถ้าสิ่งที่คุณเรียกว่าความเชื่อไม่ใช่การตอบสนองต่อสิ่งที่พระองค์ได้ทำไปแล้วมันไม่ใช่ความเชื่อแท้ค่ะ คุณต้องรู้พระคุณพระเจ้าก่อนและเข้ามารับด้วยความเชื่อที่อยู่ในพระวจนะนั้น ความเชื่อจะไม่พยายามให้พระเจ้าทำอะไรตอบสนองอะไรกับเรา ความเชื่อแท้คือการตอบสนองการมารับสิ่งที่พระเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วโดยพระคุณพระองค์ ความเชื่อคือการเข้ามาเอาเป็นของตนสิ่งที่พระเจ้าได้ประทานให้แล้วโดยพระคุณ มันเป็นของคุณอยู่แล้วเข้ามาเอาค่ะ นั่นคือความเชื่อ แต่ถ้าคุณพยายามให้พระเจ้าทำบางอย่างแปลกใหม่ไม่ได้เตรียมไว้แล้วนั่นไม่ใช่ความเชื่อแล้วค่ะ ความเชื่อคือการเข้ามารับการเอื้อมเข้ามาเอาสิ่งที่พระเจ้าได้ทำเสร็จแล้วเพื่อเรา พระคุณและความเชื่อต้องไปด้วยกันสอดประสานกัน พระเจ้าโปรดปรานความเชื่อเพราะพระองค์ปรารถนาให้เราเข้ามารับทุกอย่างที่พระองค์จัดเตรียมไว้